เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากทางช่อง PoP Chanal นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Legend of Ymir สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการปลดจุดรีวิวทั้งหมด 65 จุดในเกมนะครับเพื่อที่เราจะได้รับผู้ร่วมเดินทางกลางอากาศนะครับผมก็คือนกแดงนั่นแหละนะครับผมจะเป็นสัตว์ทางอากาศนะครับระดับ Epic นะครับชื่อว่าทาคานะครับตัวนี้ก็จะให้ CP เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะประมาณ 3,000 นะครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถรับได้แบบฟรีๆเลยนะครับโดยการปลดจุดชมวิวทั้งหมด 65 จุดนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยต้องเลเวล 45 ด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาใน map สุดท้ายได้ แต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปวิดีโอเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 เอาละครับจุดชมวิวทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับการปลดตัวสัตว์กลางอากาศระดับแดงเนี่ยนะครับหรือว่าระดับ Epic เนี่ยมันจะต้องปลดทั้งหมด 65 จุดนะครับแล้วก็เลเวลตัวละครเราเนี่ยต้อง 45 ด้วย เพราะว่าเราจะเข้า map สุดท้ายเนี่ยได้ในเลเวล 45 แต่ก่อนที่เราจะไปดูจุดแต่ละจุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลก่อนละกันว่ามันรับจากทางไหนนะครับของรางวัลเนี่ยเราจะรับจากทางผลงานนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดชมวิวนะครับนอกจากเราจะได้รับตัวสัตว์ระดับแดงแล้วหรือว่าระดับ Epic แล้วเนี่ยนะครับเรายังได้รับระดับฟ้าด้วยนะครับได้รับระดับ rare ด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวแตรนะครับแตรเขียวแตรฟ้านะครับได้เยอะอยู่นะถ้าปลดครบนะครับผมตัวนี้มันจะได้ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้น quest นี้นะครับมันจะมีแค่ quest เดียวที่ยังไม่ได้นะครับ quest อื่นเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเลยตัวนี้เราก็ไปลุ้นได้อีกเผื่อได้ตัวสีแดงอีกสักตัวหนึ่งถ้าใครดวงดีนะครับผมทั้งหมดที่เราจะได้เลยคือสัตว์ rare 2ตัวแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นตัวสัตว์ระดับ Epic นะครับเป็นสัตว์กลางอากาศนะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ทีละเมืองเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ระดับเลเวลต่ำสุดเลยนะครับก็คือเลเวล34 เนินเขาบริฟอร์สนะครับก็จะมีทั้งหมด 2 จุดนะครับตรงนี้จะมี 2 จุด มันจะมีบางจุดที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อย จุดไหนที่ยากเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ง่ายเนี่ยเราสามารถที่จะกดไปที่ landmark นะครับแล้วก็ warp ไปในจุดที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะครับ บางจุดเนี่ยวิ่งไปหรือว่า warp มาเนี่ยก็จะเจอเลยนะอันนี้จุดแรกนะครับจุดแรกไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมาย เดี๋ยวไปดูจุดที่2นะครับว่ายากประมาณไหนนะครับอยู่ใกล้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ง่ายนะครับ สองจุดผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราไป หน้าผานะครับเลเวล5ตรงนี้มี2จุดเหมือนกันนะครับไป landmark ในจุดที่ใกล้ที่สุดก่อน จุดที่3นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาไม่ยากนะแค่เดินมาก็เจอเลยนะอยู่ตรงสะพาน นะครับส่วนจุดถัดไปนะครับผมจะเป็นจุดที่4นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไป ตรงนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับไม่ได้พิสดารตรงนี้น่าจะเป็นจุดแรกเลยมั้งที่ตัวเกมเขาเปิดเรื่องมาให้เราเซฟนะครับจุดนี้ แบบถัดไปนะครับเป็นช่องเขาอีดุนนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมด5จุดนะครับ จุดที่มันยากๆเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน จุดตรงนี้นะครับมันจะอยู่บนเขานะอาจจะมองเห็นยากนิดนึงนะครับเราต้อง เดินมาตรงที่แถวๆหน้าประตูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วมันจะอยู่บนเขาด้านบนเลยนะครับก็โดดขึ้นมานะครับใช้นกโดดขึ้นมา นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจุดนี้อาจจะหายากนิดนึงนะครับจุดต่อไปตรงนี้นะครับน่าจะไม่ยากนะตรงนี้เดี๋ยวผมลอง วิ่งไปดู จุดตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับสังเกตง่ายๆไม่ได้ต้องแบบขึ้นเขาไปนะสำหรับจุดนี้นะครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราหาแลนด์มาร์คตัวที่มันใกล้ๆแล้วเราก็ warp ไปเดี๋ยวจะ warp ไปที่บอสก็ได้นะ monster นะครับ แม่งอยู่ตรงอันนี้พอดีเลย จุดนี้ warp ลงมาก็เจอเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ warp ลงมาที่แลนด์มาร์คก็คือเจอเลยนะครับกด warp ไปปุ๊บ มันจะลงมาปุ๊บมันก็เจอเลยตรงนี้นะครับหาไม่ยาก สำหรับจุดต่อไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปที่บอสแล้วกันนะครับน่าจะใกล้สุด แค่วิ่งไปตามจุดนะครับสำรวจก็น่าจะเจอหมด อ๋อนี่อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สังเกตได้ไม่ยากนะครับ สำหรับ map นี้ก็จบไปนะครับแต่เดี๋ยวเราไป map ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของปราสาทแอสการ์ดนะครับเลเวล13แล้วก็ไปเลเวล15ตรงนี้ง่ายเลยตรงนี้อยู่ตรงสะพานนะไม่ได้ยากอะไรมากมายที่มันจะยากๆหน่อยก็น่าจะมีพวกในเมืองอาจจะสังเกตยากหน่อยนะครับเรา warp ไปตรงนี้แล้วกันนะครับ3จุดนี้นะเดี๋ยวผมจะไปจุดนี้ก่อนนะครับ warp ไปที่ผู้ค้าหนังสือนะครับบางอันมันก็จะอยู่ในหลืบนะครับอาจจะต้องสังเกตดีๆอันนี้ก็ หาไม่ยากนะครับหาไม่ยากตรงนี้ถัดไปนะครับตรงนี้จำได้ว่ามันจะมีอยู่อันนึงอยู่แถวทหารผมวนหาอยู่พักนึงหาไม่เจอนะครับมันแอบอยู่ในซอกตรงนี้ก็หาง่ายนะครับเดินมาก็เจอเลยก็จุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงทหารก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะ อาจจะมองเห็นยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ3จุดนะครับที่ปราสาทแอสการ์ด ในปราสาทแอสการ์ดนะครับมันจะมีส่วนของปราสาทแล้วก็ มันจะมีด้านในด้วยนี่เห็นไหมครับมีหลายอันเลยนะครับ อย่างในเมืองนี้ก็จะมี4จุดนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีอีก5จุดนะครับสำหรับตรงนี้ จุดแรกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม tag แล้วเดินไป บางอันมันจะอยู่ขอบทางเดินนะครับมันอาจจะ tag ไม่ได้นะตรงนี้ ลอง tag ใกล้ๆหรือไม่ก็ tag ประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วกดเดินไปแล้วสังเกตเอาเพราะบางอันมันจะอยู่ขอบๆอยู่ด้านในอย่างเงี้ยเราต้องโดดเข้าไปที่มันกดไม่ได้เพราะว่ามันต้องโดดเข้าไป ข้างในนะมันถึงจะกดตัว G ได้กดสำรวจได้นะครับจุดต่อไปนะครับใกล้ๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ต่อ จุดที่3นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมแท็กไว้ใกล้ๆตรงนี้ก็น่าจะง่ายนะมันอาจจะมีบางจุดที่แบบต้องขึ้นไปนิดนึงหรือว่าต้องสังเกตนะครับแบบนี้ตรงนี้ก็ง่ายครับแท็กปุ๊บมาเจอเลย อยู่ใกล้ๆนะครับสุดท้ายเป็นจุดบนสุดนะครับสำหรับในจุดนี้ก็หาไม่ยากเหมือนกันแต่ว่าเราต้องคลิกประมาณตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็เดินมามันจะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ในหลืบๆหน่อย ไม่ได้อยู่ข้างบน สิ่งปลูกสร้างอะไรนะครับอยู่ด้านล่างสังเกตง่ายๆด้านในปราสาทแอสการ์ดก็จะมีประมาณ5จุดตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ map อื่นต่อนะครับ เนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็นทางแยกของเฮอร์โมสนะครับผมเลเวล20ตรงนี้จะมีเยอะเลยนะครับมีประมาณ6จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่กันตั้งแต่จุดแรกเลยแล้วกันจุดนี้นะครับ ให้เรา warp ไปที่ตัว landmark นะครับค่ายพักแรมนักพเนจรนะครับ จากนั้นก็ปักหมุดแล้วก็เดินไปได้เลยนะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกลตรงนี้ ตรงนี้อยู่บนยอดเขานะครับใกล้ๆกับปราสาทแอสการ์ดทางเข้านะแล้วก็อยู่ตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็จะมีอยู่ด้านล่างอีก1จุดใกล้ๆนะเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านมาเห็นอันหนึ่ง เป็นตรงนี้นะครับใกล้ๆกันเลย หาง่ายๆจุดที่2นะครับ แล้วก็จุดที่3ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สังเกตง่ายนะครับไม่ได้อยู่บนเขานะ แล้วก็จุดนี้นะครับตรงนี้น่าจะอยู่ตรงสะพานเลยปะ จุดนี้ก็สังเกตง่ายนะครับอยู่ตรงสะพานพอดีเลย แล้วก็จะเหลืออีก2จุดนะครับก็จะเป็นจุดใกล้ๆกับบอสนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่บอสเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็สังเกตง่ายนะครับเดินมาก็เจอเลยไม่ต้องหา ไปจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกันเดินมาก็เจอเลยนะครับ หมดนะครับสำหรับทางแยกเฮอร์โมสนะครับผมไปที่เลเวลถัดไปนะครับซากโบราณแห่งทรอยนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมด3จุดนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปใกล้ๆบอสก่อน เอาจุดที่มันใกล้บอสก่อนจุดแรกตรงนี้ warp เสร็จเดินมาก็จะอยู่บนเขาเลยนะครับด้านบน แล้วก็จุดถัดไปนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินต่อเลยแล้วกันบางจุดมันอาจจะเดินไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันเดินไม่ได้ในสังเกตเลยง่ายๆเลยมันคือมันจะอยู่ข้างบนครับอยู่บนเขาบนอะไรเงี้ยอาจจะต้องหาวิธีไปหน่อย ตรงนี้ก็อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็สังเกตได้ไม่ยากนะ เดินมาก็เจอเลย อาจจะอยู่บนนิดนึง แล้วก็จุดสุดท้ายใกล้ๆบอส warp มาบอสเดินมาปุ๊บก็เจอเลยจุดนี้ก็หาง่ายนะครับ ในส่วนของซากโบราณแห่งทรอยเนี่ยมันจะมีหลายชั้นนะครับมันจะมีชั้นล่างชั้นบนนะครับแล้วก็ทางหน้าผาด้วยนะครับในชั้นบนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ4จุดนะครับเดี๋ยวไปไล่กันทีละจุดนะครับไปหาจุดที่มันใกล้ๆบอสก่อนแล้วกัน นะครับ ก็น่าจะสังเกตง่ายๆนะเดินไปก็น่าจะเจอเลย นะครับ สำหรับแมปนี้น่าจะมีอยู่ประมาณจุดหนึ่งมั้งที่มันหายากนะครับจะอยู่ด้านบนหน่อยตรงนี้เดินมาก็เจอเลย จุดต่อไปนะครับตรงนี้นะ ไม่สามารถเดินได้นะครับพยายามหาจุดใกล้ๆให้มันเดินไปก่อนแล้วค่อยไปสำรวจทีหลังนะครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับให้เรากดมาประมาณแถวๆนี้นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ด้านบนนะครับสำหรับจุดนี้ พอเรามาในโซนของด้านบนแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเราแท็กผิดจุดมันอาจจะเดินไปด้านล่างได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นชั้นบนกับชั้นล่างนะครับจุดถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปทางบอสด้านบนขวานะ ตรงนี้ก็น่าจะง่ายนะ น่าจะเดินไปแล้วเจอได้เลยนะครับ อ๋อ นี่ไง เดินมาเจอเลยนะครับ อยู่ตรงหน้าผาพอดีเลย แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวว่าไปบอสใกล้ๆเลย ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เดินมาก็เจอเลย รับจุดสุดท้ายที่ซากโบราณแห่งทรอยชั้นบนนะครับ แล้วก็มีทางหน้าผาที่ซ่อนอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เราก็วาร์ปไปที่สะพานเลย แท็กแล้วก็เดินไปนะครับ ตรงนี้ก็ง่าย เดินมาปุ๊บเจอเลย นะครับ ในส่วนของซากโบราณทรอยจบนะครับ ทั้ง3ชั้น เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ แบบต่อไปก็จะเป็นสุสานแห่งทรอยนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด4จุดนะครับผม ไปจุดที่ใกล้สุดก่อน ตรงนี้ก็ง่ายเลย วาร์ปมาปุ๊บเจอเลยนะครับ จุดชมวิว จุดแรก แล้วก็จะมีสุสานแห่งทรอยชั้น2ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดนี้ก่อนใกล้ๆก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงทางเดินเลยนะครับ เดินมาเจอเลยง่ายๆ 2จุด แล้วก็จุดถัดไปนะครับ อยู่ติดกับบอสเหมือนกัน วาร์ปลงบอสได้เลย ตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกัน วาร์ปมาปุ๊บเจอเลยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ตรงนี้ข้ามหน้าผามาก็เจอเลยนะครับ จุดสุดท้ายของสุสานทรอยชั้นที่1นะครับ เดี๋ยวไปอยู่ชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2ก็มี4จุดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปใกล้ๆก็คือไปบอสก่อนนะ เราไปบอสก่อนครับ ตรงนี้เราให้ตัวละครปักหมุดแล้วก็วิ่งไปได้เลยนะ หรือถ้ามันกดปักไม่ได้เราก็พยายามหาจุดที่มันใกล้ๆครับ กดปักแล้ววิ่งไปแล้วค่อยไปเดินหาเอานะครับ ตรงนี้ก็หาไม่ยาก เดินมาก็สังเกตเห็นได้เลย จุดต่อไปด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะครับ วิ่งมาก็เจอเลย วิ่งมาตรงจุดที่เราปักหมุดปุ๊บเจอเลย จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปทางแยกสุสานแล้วกัน ใกล้ๆ แล้วก็แท็กใน map เอา ตรงนี้ก็น่าจะง่ายนะ สำหรับ map นี้ มันจะมี map ที่เป็น map กว้างๆแบบน้ำแข็งผมจำได้มันจะมีบางจุดที่แบบอยู่ด้านบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาโคตรยากเลย ไปก็ยาก นี่เดินมาแล้วเจอแล้วนะครับ จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ง่ายนะ เดินมาปุ๊บเจอเลยสังเกตง่ายๆนะครับ map ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น map level 30 นะครับ ป่ากาซีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 โซนเหมือนกันนะครับ มีในส่วนของป่านะครับ ภูเขาเอเชีย แล้วก็หุบเขาลึกนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมดประมาณ 9 จุดนะครับ รวมกัน ขอไปจุดใกล้ๆผู้ค้าก่อนแล้วกันด้านบนนะครับ ว่าไปที่ผู้ค้าเบตเตเล็ตนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ พอเวลาเราวาร์ปมาที่ผู้ค้าเบตเตเล็ตปุ๊บเนี่ย มันจะแท็กไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในจุดที่มันไม่สามารถเดินไปได้นะ เราต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะอยู่ข้างหลังของผู้ค้าเบตเตเล็ตนะครับ เดินไปแล้วก็โดดขึ้นไปชั้นหนึ่งก็จะเห็นว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าผาตรงนี้ จุดต่อไปนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแท็กแล้วเดิน ตรงนี้ก็แท็กเดินไม่ได้นะครับ หาจุดที่ใกล้ก่อน ไปตรงทางเดินเอานะครับ หรือไม่ก็เราอาจจะต้องลงมาจากจุดเดิมก่อนนะ พยายาม track ในจุดที่มันไปได้ก่อนนะครับแล้วค่อยเดินสำรวจเอา ตรงนี้ก็สังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงสะพานเลยนะครับ กับจุดนี้ จุดถัดไปนะครับตรงนี้ แท็กไป นี้ก็สามารถ track เดินมาใกล้ๆได้เลยนะครับไม่ได้อยู่บนผานะจุดนี้จะอยู่ตรงใกล้ๆกับธารน้ำแข็งนะครับ อยู่ตรงนี้นะ จุดถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปใกล้ๆมอนตรงนี้ warp เสร็จเราก็ track มาได้เลยนะครับเดี๋ยวมันสามารถวิ่งไปได้จุดนี้ถ้าจุดไหนมัน track แล้ววิ่งไม่ได้แสดงว่ามันอยู่บนเขานะครับ อันนี้ก็เจอนะครับ วิ่งมาก็เจอเลยหาง่ายๆจุดสุดท้ายนะครับ สำหรับจุดนี้ก็สามารถ track แล้วเดินมาได้เลยนะครับไม่ได้อยู่บนเขาหรือว่าอยู่บนสิ่งปลูกสร้างนะไปที่ภูเขาเอเชียนะครับตรงนี้มี2จุด เราไปที่แลนด์มาร์กก่อน ตรงไหนใกล้ตรงนี้ใกล้ warp ไป ตรงนี้ warp มาก็เจอเลยนะครับที่ภูเขาเอเชียในจุดแรก warp มาที่แลนด์มาร์กแล้วเจอเลยนะครับจุดที่2ก็ น่าจะง่ายๆน่าจะอยู่แถวๆหน้าผานะครับ ตรงนี้ก็หาง่ายนะ warp มาเจอเลย track มาปุ๊บเดินมาเจอเลยนะ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นหุบเขาลึกหมาป่าขาวนะตรงนี้จะมี2จุดเดี๋ยวผมขอหาแลนด์มาร์กก่อนจุดไหนใกล้ๆนะใกล้สุดก็ monster นะครับ จุดนี้ต้อง track ดีๆหน่อยนะครับมันจะสามารถวิ่งไปได้เหมือนกันนะถ้า track ไม่ดีเนี่ยมันจะไปลงไปหน้าผานะอันนี้มันอยู่ในส่วนของ หน้าผาชั้นบนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในส่วนของหน้าผาบางทีถ้าเรา track ผิดเนี่ยมันจะลงไปด้านล่างนะครับจะต้องขึ้นมาหาข้างบน จุดต่อไปนะครับอยู่ตรงนี้นะ track ไป ตรงนี้ก็สามารถ track แล้วเดินมาได้เลยนะครับจะอยู่ข้างบนนิดนึง นะครับถ้าใคร track ไปข้างล่างก็คือมองขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะครับมันจะอยู่ทางด้านบนหน่อย สำหรับจุดนี้นะครับ ก็หมดไปนะครับสำหรับ แผนที่ป่ากาซีนะครับเดี๋ยวเราไปที่ map ต่อไปต่อนะครับจะเป็นส่วนของป้อมอุดการ์ดนะครับตรงนี้ก็มีหลายชั้นเลยนะครับมีทั้งหมด3ชั้น ผมจำได้ว่าที่เนี่ยหายากมันจะมีบางจุดที่แม่งแบบต้องขึ้นไปบนสิ่งปลูกสร้างนะไปชั้นแรกก่อนนะครับชั้นแรกมี2จุดนะครับตรงนี้น่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่ warp ไปที่ monster ส่วนกลางก่อน ตรงนี้ก็สามารถ track และเดินได้นะครับป้อมอุดการ์ดอยู่ด้านบนนี่สังเกต ง่ายๆเลย ตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับด้านบน ผมจะ warp ไปที่ monster แล้วกัน สำหรับในจุดนี้นะครับมันจะไปยากนิดนึงพอเรา warp มาตรง monster แล้วเนี่ยนะครับให้เราขึ้นไปบน มันจะเป็นบนไดขึ้นไปนะครับเราก็พยายามไปชั้นที่มันสูงที่สุดนะครับ มันจะสูงสุดประมาณตรงนี้เพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยมันจะเป็น map อื่นละนะครับแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับโดดขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็เลาะไป เลาะข้างนี้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโดดไปทางด้านขวานะครับ โดดขึ้นไปเลย โดดขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยโซนนี้มันจะไม่ให้เราไปนะครับเราก็ต้องไปโซนล่าง จุดชมวิวมันจะอยู่ด้านหลังไอ้ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็โดดพาเอานกโดดลงไปเลยนะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ สำหรับจุดนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะมายากนิดนึงแต่ถ้าดูคลิปก็น่าจะทำตามกันได้นะครับตรงนี้ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นป้อมอูดการ์ดชั้น2ป้อมอูดการ์ดเนี่ยเป็นจุดที่ต้องใช้นกนะครับโดดค่อนข้างยากหลายจุดนะครับบางคนอาจจะหาไม่เจออาจจะเสียเวลานานหน่อยแต่ถ้าดูคลิปเนี่ยจะง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปจุดแรกก่อนเลยนะครับใกล้ๆบอส ถ้าจุดไหน track แล้วเดินได้ก็คือไปได้เลยนะครับแต่ถ้ามัน track แล้วเดินไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันอยู่บนป้อมนะครับหรือว่าอยู่บนสิ่งปลูกสร้าง จุดแรกก็หาง่ายๆนะครับจุดที่2นะครับ ตรงนี้ก็ track แล้วเดินมาได้เลยนะครับหาง่ายๆอยู่ชั้นล่างเลย จุดสุดท้ายนะครับอยู่ใกล้ๆกับ monster ตรงนี้ก็หาไม่ยากนะครับ warp มาปุ๊บก็เจอเลย นะครับสำหรับ3จุดนะครับป้อมอูดการ์ดก็จบไปนะที่ชั้น2ไปชั้น3ต่อนะครับ ชั้น3เนี่ยจำได้ว่ายากนะครับมันจะมีบางจุดที่ต้องโดดขึ้นไปหลายต่อหน่อยเดี๋ยวเราไปหาจุดที่มันอยู่ใกล้ๆ monster ก่อนนะครับเรา warp ไปไปจุดนี้ก่อนแล้วกันจุดแรก สำหรับจุดแรกนะครับมันจะไปยากหน่อยนะตรงนี้มันจะอยู่ด้านบนป้อมนะครับให้เรา track มาที่จุดนี้นะครับจุดที่ผมอยู่เนี่ย track มาก่อนพอ track มาปุ๊บเนี่ย มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับจะอยู่บนสะพานตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็ปีนตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ปีนหน้าผาตรงนี้ขึ้นไปค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะขึ้นไปนะครับ นี่มันเลาะขึ้นไปได้ อาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อยนะเพราะว่าถ้าเรากดรัวๆเดี๋ยวนกมันพาเราบินไปไหนมั่วไม่รู้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งโดดไปนะคือให้โดด2ต่อไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตรงกลางถ้าเราโดดเอานกโดดชั้นเดียวมันจะตกลงไปด้านล่างนะครับ โดด2ชั้นไปเลยแล้วก็พุ่งไป นะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับส่วนจุดชมวิวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เดินเลาะเข้าไปได้เลย จุดแรกนะครับอาจจะยากหน่อยสำหรับจุดนี้นะครับมันก็จะแท็กไปไม่ได้เหมือนกันนะครับจุดด้านล่างเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทตรงนี้นะครับนี่นะ มาตรงที่จุดที่ผมอยู่นะครับพอมาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอกับทางไปตรงนี้นะครับ มันจะให้เราใช้นกเนี่ยโดดไปนะครับ นี่นะครับโดดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวเราโดดไปต่อที่ตรงนู้นนะครับ โดดมาเสร็จก็จะมาตรงนี้นะครับแล้วก็จุดชมวิวเนี่ยมันจะอยู่ถัดไปด้านหน้านะครับผม จะเห็นว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้นกโดดไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับจุดนี้ แล้วก็ชมวิวได้นะครับ สำหรับจุดสุดท้ายนะครับให้เราเดินมาแถวตรงกลางแถวๆนี้นะครับหรือว่าแท็กตรงจุดเดียวกับผมก็ได้นะครับพอเราเดินมาจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นลานกว้างๆตรงนี้แล้วเราก็หันมองไปด้านหลังนะครับมันจะอยู่ด้านล่างหน่อยตรงนี้นี่นะครับ ตรงนี้นะอยู่ขอบๆแถวๆนี้นะครับ ก็โดดเข้าไปได้เลยนะครับเป็นจุดสุดท้ายของแมปนี้นะครับแมปนี้น่าจะยากที่สุดแล้วนะครับป้อมอูดการ์ดนะครับ สำหรับแมปต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ map inter นะครับหรือว่า map รวมมันก็จะเป็น map level 40นะครับแล้วก็ map 45ในส่วน2 map นี้ตัวละครเราต้องเลเวลถึงก่อนนะถึงจะเข้าไปได้นะ2 map สุดท้ายนี้ไม่มีจุดไหนยากนะครับผมน่าจะไม่ได้พาเดินนะเพราะว่า มันสามารถ track แล้วไปได้หมดเลยนะครับผมอ๋อแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่มันอยู่บนเขาก็คือจุดนี้นะครับให้เรา track ตรงนี้นะครับมันถึงจะไปได้ถ้าเรา track ตรงกลางตรงนี้มันอาจจะไปโผล่ในถ้ำนะครับเพราะว่าจุดนี้มันจะเป็น ทางลอดช่องในถ้ำแล้วไปทะลุด้านบนนะครับอันนี้เราต้อง track ขึ้นบนเขาไป จุดนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บนเขานี้ ส่วนจุดอื่นไม่มีจุดไหนยากแล้วนะครับจะเป็นจุดที่อยู่บนพื้นหมดเลยนะครับรวมถึง map ต่อไปด้วยนะครับ map ต่อไปก็ map ทางแยกแร็กนาร็อกนะครับตรงนี้ก็ง่ายหมดเลยนะครับสามารถที่จะ track แล้วก็ เดินไปหาใกล้ๆได้เลยจุดที่ยากสุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของป้อมอุดการ์ดนะน่าจะยากสุดแล้วนะครับบางคนอาจจะหาแบบเป็นพักกว่าจะขึ้นได้นะครับแต่ถ้าดูตามในคลิปเนี่ยแล้วก็ไปตามที่ผมบอกก็จะง่ายเลยโอเคครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมด65จุดนะครับที่เป็นจุดชมวิวนะครับผมก็พาแบบจับมือเดินเลยทุกจุดนะครับผมส่วนจุดไหนง่ายนะผมก็บอกว่าง่ายนะครับก็อาจจะไม่พาเดินนะครับจุดไหนยากแล้วก็สังเกตยากหรือว่าไปยากผมก็จะพาไปนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตัวละครถึงเลเวล15ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับเราก็จะได้เป็นตัวสัตว์สีแดงมานะครับเป็นสัตว์ทางอากาศสีแดงเป็นตัวนี้นะครับทาคานะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม